ขั้นตอนลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพลัส มาดูกันครับในคลิปนี้เรามาดูกันหมดเลยว่าจะลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสได้อย่างไรครับ อันดับแรกครับคุณจะต้องมีแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับคือแอปนี้เลยนะแอปเป๋าตังนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยข้อมูลที่ผมมาฝากเป็นข้อมูลที่ อยู่ในเว็บไซต์นะครับของคนละครึ่งพลัส ดอท คอม นะสามารถไปเปิดดูได้นะครับอันนี้เนี่ยคุณต้องมีแอปเป๋าตังก่อนนะคุณไปดาวน์โหลดแอปเป๋าตังอะไรให้เรียบร้อย ถ้าไม่รู้ว่าจะโหลดยังไงครับหลังวิดีโอนี้ผมจะใส่วิธีการเอาไว้ให้นะครับคุณติดขั้นตอนไหนของแอปเป๋าตังก็พิมพ์มาสอบถามกันได้นะครับในส่วนของแอปเป๋าตังตรงนี้ อันนี้ก็คือคุณต้องมีแอปเป๋าตังทุกคนที่จะลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพลัสต้องดาวน์โหลดแอปเป๋าตังเพราะการลงทะเบียนจะเกิดขึ้นในแอปเป๋าตังครับและจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลานะครับดังที่ผมได้ทำคลิปอธิบายไว้ครับว่า เงื่อนไขโครงการคุณสมบัติอะไรต่างๆนะในคลิปที่ผมได้พูด ยี่สิบ ยี่สิบหก ลงทะเบียนแบบนี้ได้เงินนะครับ สองพัน สองพันสี่ร้อย บาทไปดูในคลิปนั้นได้เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้หลังวิดีโอนี้ทีเดียวแล้วกัน ในคลิปนี้เนี่ยเรามาดูขั้นตอนการลงทะเบียนทั้งหมดครับว่าคุณจะทำได้อย่างไรสำหรับโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับ เมื่อคุณมีแอปเป๋าตังเรียบร้อยนะครับเรามาดูกันครับ ในส่วนของระยะเวลาเงื่อนไขโครงการเนี่ยระยะเวลาใช้จ่ายครับ ยี่สิบเก้า ตุลาถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับลงทะเบียนเนี่ยประชาชน วันที่ ยี่สิบ ตุลานะครับหกแปดนะจนถึง ยี่สิบหก ตุลา ลงทะเบียนร้านค้า สิบห้า ตุลาหกแปดนะครับสิทธิประโยชน์นะก็จะเป็นภาครัฐจ่าย ห้าสิบ ไม่เกิน สองร้อย บาทประชาชนยื่นภาษีนะครับได้ สองพันสี่ร้อย บาทต่อคนตลอดโครงการประชาชนไม่ยื่นภาษี สองพัน บาทต่อคนตลอดโครงการนะครับ คุณสมบัติได้คือเป็นผู้มีสัญชาติไทยอายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะวันลงทะเบียนนะมีบัตรประจำตัวประชาชนไม่เป็นบุคคล ที่บัตรสวัสดิการตามฐานข้อมูลนะครับวันที่หนึ่งตุลาไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์ถูกเรื่องเงินคืนจากโครงการของภาครัฐได้แก่คนละครึ่ง หนึ่งถึงห้า ไม่เคยโดน หมายหัวนะครับแบล็คลิสต์นั่นเองพูดง่ายๆเงื่อนไขการใช้สิทธิ์ครับก็คือประชาชนได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัสต้องมีการจ่ายครั้งแรกภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกแปดนะครับเวลา ห้าทุ่มนะครับนับตั้งแต่วันที่โครงการเปิดใช้สิทธิ์เพื่อรักษาสิทธิ์คนละครึ่งให้ตลอดเวลาโครงการอันนี้เหมือนเดิมเลยช่วงระยะเวลาการใช้สิทธิ์คนละครึ่งเนี่ย ก็คือ หกโมงถึงห้าทุ่มในการชำระเงินผ่าน G Wallet นะครับ รูปแบบนะครับจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยก็คืออันนี้ของอันนี้คือถุงเงินเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นของร้านค้านะครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ส่วนรูปแบบของทางคนละครึ่งก็จะเป็น G Wallet นะครับสินค้าที่ร่วมโครงการนะครับอาหารและเครื่องดื่มสินค้าทั่วไปบริการขนส่งสาธารณะบริการนวดสปาทำเล็บทำผมสินค้าที่ไม่ร่วมโครงการครับสลากกินแบ่ง รัฐบาลนะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผลิตผลิตภัณฑ์ยาสูบบัตรกำนัลบัตรเงินสด ผลิตภัณฑ์รูปแบบอื่นที่ชำระค่าสินค้าบริการล่วงหน้านะครับก็คือ ผ่อนหรืออะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ โอเค อ่ะมาดูครับภาพรวมของโครงการคนละครึ่งสำหรับประชาชนที่ทุกคนเนี่ยต้องทราบกันนะครับ อันดับแรกครับติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับก่อนเลยนะตอนนี้ใครยังไม่ติดตั้งให้ติดตั้งด่วนเลยก่อนจะถึงวันที่ยี่สิบตุลานะครับจัดการเลยนะ แล้วก็กดลงทะเบียนขอรับสิทธิ์นะครับในคนละครึ่งเนี่ยอันนี้มาที่สองนะก็คือ วันที่ยี่สิบ ยี่สิบหกตุลาหกโมงถึงสี่ทุ่มแนะนำว่าทำหกโมงเช้าวันที่ยี่สิบด่วนที่สุดนะครับเพราะว่าผมว่าแนวโน้มมีแอปล่มแน่นอนนะนั้นให้รีบทำจากนั้นครับทำการสมัครใช้งาน G Wallet เฉพาะลูกค้าที่เคยยกเลิก G Wallet และไม่เคย G Wallet ต้องสมัครใหม่นะครับ คนที่ไม่เคยมีก็ต้องสมัคร G Wallet ใหม่ถ้ามีแล้วก็ ดำเนินการต่อไปครับแจ้งผลลงทะเบียนครับ กรอกเอกออกกรอกรายละเอียดต่างๆนะมันจะมีรายละเอียดพอเข้าไปใน แอปเป๋าตังเข้า G Wallet ก็จะมีโครงการคนละครึ่งกดเข้าโครงการคนละครึ่งปุ๊บ จากนั้นเนี่ยพอเข้าเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ปั๊บเข้าโครงการคนละครึ่งปุ๊บ ก็จะเป็นหน้าให้กรอกข้อมูลการลงทะเบียนครับหมายชื่อนามสกุลอะไรตามนี้ตามบัตรประชาชนน่ะก็กรอกให้ถูกต้องพอกรอกเสร็จเขาก็จะแจ้งผลลงทะเบียนนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าคนใหม่เนี่ยจะต้องรับแจ้งผลภายในสามวัน ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นคนเดิมเนี่ยก็จะขึ้นมาเลยครับคนที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งมาแล้วนะตอนนี้ต้องคุณต้องเข้าใจว่ามันจะแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มคนเก่ากลุ่มคนใหม่คนเก่าคือคนละครึ่งเฟสห้าคุณได้เข้าร่วม ตรงนี้ก็จะกรอกน้อยหน่อยแล้วก็จะสรุปเลยครับว่าคุณได้เลยแต่ถ้าหากว่ายังไม่สรุปครับคุณต้องรอ เอส เอ็ม เอส สามวันทำการเพื่อแจ้งว่าคุณได้สิทธิ์หรือเปล่านะครับ แล้วก็เริ่มต้นใช้สิทธิ์โครงการในยี่สิบเก้าตุลาหกแปดนะครับก็คือถ้าคุณไม่ใช่ผู้ที่มีภาษีไม่อยู่ในระบบภาษีก็ได้ สองพัน บาทถ้าอยู่ในระบบภาษีก็ได้ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับการใช้จ่ายจะเป็นรูปแบบครึ่งๆนะครับเงินคุณครึ่งหนึ่งเงินรัฐครึ่งหนึ่ง สองพัน บาทก็ต้องมีเงินคุณ สองพัน บาท สองพันสี่ร้อย บาทก็ต้องมีเงินคุณ สองพันสี่ร้อย บาท นะครับจากนั้นเนี่ยเวลาจะใช้สิทธิ์คุณก็ต้องเติมเงินเข้า G Wallet เข้าไป ตามจำนวนเงินเลยครับ อยากจะใช้ให้ได้ สองพัน ถ้าคุณได้ สองพัน ก็ต้องเติม สองพัน อยากจะใช้ สองพันสี่ร้อย ก็ต้องเติม สองพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็ ไปใช้สิทธิ์กับร้านค้าถุงเงินได้ ตั้งแต่วันที่เริ่มโครงการคือ ยี่สิบเก้า ตุลาจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาครับ สิ้นปีปีใหม่เลยนะครับ คือสิ้นปียังไม่ถึงปีใหม่นะ สิ้นปีพอดีนะครับ ต้องใช้ก่อน สามสิบเอ็ด ธันวา ไม่งั้นถ้าเงินเหลือก็ถูกตัดออกไปหมดเลยนะครับ นั้นเนี่ยตรงนี้ต้องดูให้ดีๆครับ โอเค ต่อไปนะครับ ช่องทางการเข้าใช้งานโครงการคนละครึ่งพลัสผ่านแอปเป๋าตังนะครับ นี่เรามาดูกัน นี่ครับคือ นะแป๊บนึงนะฮะ ตรง นะผมให้ชัดๆในส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือมาดูฝั่งนี้ก่อนช่องทางที่หนึ่งครับ เข้าแอปเป๋าตังสมัครบริการเป๋าตังนะครับผูก G Wallet ให้สำเร็จ จากนั้นกดรูปแบนเนอร์โครงการคนละครึ่งพลัสหน้าแรกเป๋าตังนะครับ แล้วจะเจอคนละครึ่งพลัสตรงนี้ นะโอเคนะครับ ช่องทางที่สองนะครับ ช่องทางช่องทางที่สองครับคือเข้าแอป นี้นะ เข้าแอปเป๋าตัง จากนั้นครับเลือก G Wallet แล้วจากนั้นกดรูปแบนเนอร์โครงการคนละครึ่งพลัสนะครับหน้าหลัก G Wallet ตรงนี้มันจะมีโครงการคนละครึ่งพลัสขึ้นมาก็กดเข้าไปเลย นะครับพอกดปุ๊บก็กรอกตามขั้นตอนได้เลยนะครับอพอกดเสร็จ ขั้นตอนนะครับก็จะมีขึ้นมาอย่างนี้ ขั้นตอนการลงทะเบียนโครงการผ่านแอปเป๋าตัง นี่นะ เข้าแอปเป๋าตังครับเลือกแบนเนอร์คนละครึ่งพลัสนะครับ นี่ กดเข้าแบนเนอร์ปุ๊บจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีกดเข้าแบนเนอร์หลังจากผมซูมให้เห็นชัดๆดีกว่า ก็จะเป็นการยืนยันการลงทะเบียนนะครับอ่านเงื่อนไขโครงการต่างๆสามารถอ่านได้ตรงนี้แล้วก็กดลงทะเบียน จากนั้นมาลงทะเบียนเสร็จแล้วกรอกรายละเอียดเสร็จแล้วคุณก็ถือว่าคุณได้รับสิทธิ์คนละครึ่งพลัสแล้วจำนวนเงิน สองพัน บาทเริ่มใช้สิทธิ์ ยี่สิบเก้า ตุลาหกแปด แบบนี้นะครับ คุณได้รับสิทธิ์คนละครึ่งพลัสสำหรับผู้ที่อยู่ระบบภาษีจำนวนเงิน สองพันสี่ร้อย บาทก็จะขึ้นอีกอันหนึ่ง นะครับโอเคก็ตามนี้เลย แล้ว เวลาที่คุณจะใช้จ่ายนะครับเขาจะขึ้นประมาณนี้ ก็คือเวลาคุณเข้าแอปเป๋าตังเข้าคนละครึ่งพลัสก็จะขึ้นมาครับว่าสิทธิ์เท่าไหร่เงินนี้คือเงินที่คุณ ทั้งหมดที่ เงินของคุณที่เขาตลอดโครงการครับ สองพันสี่ร้อย นะเงินต่อวันสองร้อยก็เหมือนรูปแบบเดิมเลย นะครับโอเค ขั้นตอนลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสผ่านแอปเป๋าตัง เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็เหมือนกันนะครับ เมื่อกี้เนี่ยก็คือในกลุ่มของผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสห้ามาก่อนอันนี้คือผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสห้ามาก่อนแต่ไม่เข้าเงื่อนไขกำหนดนะครับก็ต้องทำตามคล้ายๆกันเลยกดเข้าคนละครึ่งพลัสจากนั้นกด ลงทะเบียนนะครับ แล้วเขาจะเขียนว่าโครงการคนละครึ่งพลัส ผู้มีสิทธิ์เต็มจำนวนแล้วอ่ะอันนี้ก็คือกรณีที่ คือคุณเนี่ยลงทะเบียนไม่ทันสิทธิ์เขาซึ่งมียี่สิบล้านคนโดยประมาณนั้นต้องมารีบทำครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวขึ้นขึ้นแบบนี้ผู้ลงทะเบียนเต็มแล้วเนี่ยก็อดนะครับ นะโอเค แล้วก็ ผู้ที่เคยเข้าร่วมคนละครึ่งเฟสห้ากรณีที่ใช้สิทธิ์นอกช่วงเวลานะครับก็ก็จะมีขึ้นให้ด้วยโอ้มีขึ้นหลายอย่างเลย ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับได้รับสิทธิ์ ถ้าเกิดว่าคุณใช้สิทธิ์นั่นก็จะเขียนว่ายังไม่เปิด ให้ลงทะเบียนนะครับ คือคุณขณะนี้อยู่นอกเวลาทำการนะโหนี้เขาบอกหมดเลยนะ โอเคเขาก็จะขึ้นสถานะต่างๆให้ดูครับ สำหรับคนที่ไม่เคยเข้าร่วมคนละครึ่งเฟสห้า ก็อันนี้เนี่ยจะเยอะเลย คุณต้องเข้าคนละครึ่งพลัสนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีหน้า ให้คุณดูตรงนี้นะ ก็จะมีหน้าให้คุณกดลงทะเบียน จากนั้นเนี่ย กำลังรอก็คือลงทะเบียนก็กรอกข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วก็กำลังรอผลลงทะเบียนครับ แล้วก็จะแจ้ง ให้คุณทราบผ่าน เอส เอ็ม เอส จำนวนเวลา สาม วันนะครับ แล้วเมื่อแจ้งแล้วเขาก็จะเขียนว่าลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสสำเร็จ คุณสามารถใช้สิทธิ์แอปเป๋าตังตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาเป็นต้นไป แล้วก็จะเวลากดเข้าไปตรงแบนเนอร์เนี่ย เขาก็จะขึ้นว่าคุณได้รับสิทธิ์ สองพัน หรือ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ เหมือนกับกลุ่ม ที่เคยเข้าร่วมคนละครึ่งเฟสห้านะครับ ตรงนี้เมื่อคุณเป็นตามนี้แล้วเนี่ย คุณกดเข้าคนละครึ่งพลัสแล้วเขาขึ้นจำนวนเงินอย่างนี้ หน้านี้คือหน้าที่คุณได้เงินนะครับ ก็จะเท่ากับใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัส เริ่ม ยี่สิบเก้า ตุลาถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกแปด นะครับ เวลา หกโมงถึง ห้าทุ่มนะครับ โอเค ขั้นตอนลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสผ่านเป๋าตังนะครับ กรณีตรวจสอบข้อความแจ้งเตือน ก็จะขึ้นประมาณนี้ ถ้าลงทะเบียนสำเร็จก็จะขึ้นว่าได้รับสิทธิ์นะครับ ถ้าไม่สำเร็จก็จะขึ้นไม่ได้รับสิทธิ์ ลงทะเบียนสำเร็จก็จะขึ้นว่าลงทะเบียนใช้สิทธิ์วันไหนนะ ลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากคุณสมบัติไม่ผ่านเกณฑ์อะไรก็อาจจะแบบเป็นคนมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วหรืออะไรเงี้ย ไม่ผ่านเขาก็จะไม่ให้นะครับ กรณีที่ลงทะเบียนสำเร็จก็จะขึ้นว่าใช้สิทธิ์วันไหนนะครับ ถ้าลงทะเบียนไม่สำเร็จเขาก็จะบอกว่าเนื่องจากคุณสมบัติไม่ตรงตามเงื่อนไข ลงทะเบียนสำเร็จก็จะมีการส่งข้อความมาครับ ฮาร์ฟฮาร์ฟเนี่ย ลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสสำเร็จต้องดูฮาร์ฟฮาร์ฟด้วยนะครับ เนี่ยคือ มาจากทางภาครัฐนะครับ ถ้าไม่สำเร็จเขาก็จะบอกแบบนี้ โอเคครับ อ่า นี่โห นี่เขารายละเอียดเยอะมากๆนะครับ ให้ดูละเอียดยิบเลย ครับ แล้วก็ กด อันนี้คือขั้นตอนลงทะเบียนนะครับสำหรับผู้ไม่เคยเข้าร่วมคนละครึ่งเฟสห้ามาก่อน ไม่เข้าเงื่อนไขกำหนดเขาก็จะมีขึ้นมาครับ เวลากดเข้าไปเขาก็จะขึ้นว่าโครงการคนละครึ่งพลัสของคุณเนี่ยจำนวนสิทธิ์เต็มจำนวนสิทธิ์แล้วอะไรแบบนี้นะครับ เวลากดเข้าไปไม่ทัน นั้นตรงนี้เนี่ยต้องดูให้ดีๆ แล้วก็กรณีที่ ใช้สิทธิ์นอกช่วงเวลานะครับ ก็จะมีบอกเหมือนเมื่อกี้เลย ก็จะบอกว่าเวลานี้นอกเวลาใช้สิทธิ์โครงการนะครับ หรือว่ายังไม่ถึงเวลาที่คุณจะได้ใช้สิทธิ์ต้องรอวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมเดี๋ยวได้เปิดใช้สิทธิ์นะครับ โอ้นี่บอกละเอียดมาก กรณีที่ไม่พบหน้าจอนะครับ อ่านรายละเอียดโครงการนะ ไม่สามารถรับสิทธิ์คนละครึ่งพลัสได้คุณสมบัติไม่ผ่านเกณฑ์เนื่องจากคุณอายุไม่ถึง สิบหก ก็จะมีบอก คุณสมบัติไม่ตรงตามเงื่อนไขอาจจะได้โครงการอื่นอยู่ นะครับ ตรงส่วนนี้อาจจะได้โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ นะครับ ก็จะไม่ได้นะครับ โอเค ขั้นตอนการใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะ วิธีการใช้สิทธิ์ก็เหมือนเดิมเลยครับ สิทธิ์คงเหลืออยู่ด้านบน สิทธิ์โครงการคนละครึ่งที่ใช้ได้วันนี้อยู่ตรงนี้ เวลาใช้สิทธิ์คุณก็กดสแกนเพื่อใช้สิทธิ์ จากนั้นครับก็ คือเวลาใช้สิทธิ์เนี่ยคุณเข้าแอปเป๋าตังนะครับกดเข้า G Wallet เข้าคนละครึ่งพลัส จากนั้นเนี่ยกด สแกนนะครับเพื่อใช้สิทธิ์ปุ๊บแล้วก็ไปสแกนกับร้านค้าจากนั้นก็จะขึ้นว่าราคาเท่าไหร่กดใส่รหัสพินที่คุณใช้แอปเป๋าตัง นะครับเข้าแอปเป๋าตังแล้วก็มันจะยืนยันมาครับว่ากี่บาทนะโดย อันนี้เนี่ยตัวอย่างก็คือมีเงินรัฐร้อยหนึ่งเอ้ยมีมีเงินสินค้าร้อยหนึ่งเงินคูณห้าสิบเงินรัฐห้าสิบนะครับโอเค กรณีใช้สิทธิ์โครงการนะครับเกี่ยวกับการใช้สิทธิ์กรณีต่างๆใช้สิทธิ์ครบเต็มจำนวนอะไรเขาก็จะมีขึ้นมา คุณใช้สิทธิ์ครบแล้ว สองพันสี่ร้อย ก็จะมีบอกด้วย นะโอเค กรณีไม่มีการใช้จ่ายก่อนสิบห้า สิบเอ็ดพฤศจิกายนครับก็จะขึ้นมาด้วย นะว่าคุณเนี่ยไม่ได้ใช้จ่ายให้ทันนะครับ ไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้เพราะว่าคุณเนี่ยไม่ผ่านเงื่อนไขของเขานะครับ เพื่อไม่ถูกตัดสิทธิ์เงื่อนไขกรุณาใช้สิทธิ์ครั้งแรกก่อนสิบเอ็ดพฤศจิกายน ไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้เนื่องจากคุณไม่ได้ใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในสิบเอ็ดพฤศจิกายนทางเงื่อนไขโครงการนะมันก็จะมีบอกหมด อันนี้คือสถานะต่างๆที่คุณจะเจอนะครับ หน้าจอแสดง error ต่างๆกรณีตั้งค่าเป๋าตังให้ใช้คำรูปภาพตั้งค่าได้ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ โอเคตรวจสอบสิทธิ์รายการย้อนหลัง ก็สามารถดูรายการย้อนหลังได้นะครับว่าใช้เงินไปเท่าไหร่อะไรยังไง โอเคตรงนี้ มาไวๆนะอ่านี่ขอบคุณข้อมูลมากๆนะครับที่มาจากภาคภาครัฐสรุปเลยแล้วกันนะครับวิธีการลงทะเบียนนะครับมันจะแบ่งเป็นสองกลุ่มก็คือกลุ่มคนของ โครงการคนละครึ่ง ในส่วนของคนที่ เป็น คนที่เคยเข้าร่วม คนละครึ่งเฟส ห้ามาก่อนนะครับ นะคุณก็ง่ายๆครับตรงขั้นตอนตรงนี้เลยกดเข้าแอปเป๋าตังเข้า G Wallet จากนั้นเนี่ย ก็ กดแบนเนอร์นะครับปึ๊บ แบนเนอร์คนละครึ่งพลัสในแอปแล้วก็กดลงทะเบียนแล้วเขาก็จะขึ้นมาว่าผ่านเท่านั้นเองจบ ส่วนคนที่ไม่เคยเข้าร่วม นะครับ ไม่เคยเข้าร่วมมาก่อนเนี่ยก็จะขั้นตอนก็เหมือนกันเลยครับกดแอปเป๋าตังเข้า G Wallet กดโครงการคนละครึ่งพลัสแล้วกดลงทะเบียนนะครับแล้วก็กรอกข้อมูลมันจะมีขั้นตอนตรงกรอกข้อมูลนี่แหละ แล้วก็รอ เอส เอ็ม เอส สามวันตรงนี้ของคนใหม่ต้องรอ เอส เอ็ม เอส สามวันนะครับ ปุ๊บรอสามวันเสร็จ เอส เอ็ม เอส ส่งมาปุ๊บจากนั้นเนี่ยสถานะก็จะบอกว่าคุณได้สิทธิ์นะครับพอถึงวันที่ยี่สิบเก้าตุลาครับทั้งคนที่ไม่เคยเข้าร่วมคนละครึ่งเฟสห้ากับคน ใหม่เนี่ยก็จะได้ใช้พร้อมกันก็จะขึ้นสแกนนะครับโอเคนี่ก็คือมาฝากกันสงสัยส่วนไหนต้องการข้อมูลใดพิมพ์มาสอบถามกันได้